ยอมให้คนที่ ไม่มีความรู้เรื่องพระไตรปิฎกไม่มีความรู้เรื่องธรรมะ จบแค่นักธรรมตรีแล้วมาสั่งสอนผมอยากถามสำนักงานพวกท่านทำอะไรอยู่ครับท่านไม่ออกมาดูแลเลยเหรอครับ
ตะโกนบอกกระทรวงศึกษาห้ามกระทรวงศึกษาออกมาห้ามเดี๋ยวนี้ออกมาห้ามคนอย่างคนสอนธรรมเนี่ยบาลีก็ไม่รู้เรื่อง จะมาสอนได้ยังไงไม่ได้ ตายละ อาจารย์เบียร์ก็ยังสอนอยู่นะจ๊ะ กระทรวงศึกษาเนี่ยเขาไม่ได้มองคนละอย่างกับคนที่แผดเสียงอ่ะกระทรวงศึกษาทำไมไม่ห้ามเขาจะไปห้ามทำไมล่ะกระทรวงศึกษาจะไปห้ามทำไมล่ะเดาว่าทางราชการเนี่ยมองว่า อาจารย์เบียร์เป็นคนดีอาจารย์เบียร์เป็นคนดี มีความรู้เรื่องธรรมะของพระพุทธเจ้าอยากจะถามว่าฝั่งที่เขาคิดไม่เหมือนเราเนี่ยเหนื่อยหรือยังอาจารย์เบียร์เขาก็ทำหน้าที่ของเขาไป บางครั้งก็ฟังผ่านหูด้วยนะ ฟังผ่านหูด้วย มีคนมาบอกในไลฟ์ว่าคนนั้นพูดถึงนะคนนี้พูดถึงนะ เขาก็อธิบายไปตามเหตุผลของเขา ส่วนที่อยากจะมาดีเบตอาจารย์เบียร์ไม่ตายไม่อยู่แล้วเราเชื่อมั่นอย่างนั้นสารพัดอย่างที่เขาอยากให้เป็นเนี่ยจากฝ่ายที่ไม่ชอบนั่นแหละ ฝ่ายที่แบบคิดไม่เหมือนกันคิดตรงกันข้ามทำยังไงทำดีแค่ไหนเขาก็ไม่ชอบแล้วในที่สุดเขาก็ตั้งสมญานามเนี่ยเป็นเจ้าลัทธิเป็นอะไรอีกเป็นด้อมทุยเป็นหัวหน้าด้อมทุย เป็นไอ้ชั้นต่ำ สารพัดอย่างแล้วแต่สักแต่จะมาพูดให้เนี่ย บุคคลอันตรายอะไรก็ว่าไปโอ้ยสารพัดอย่าง แต่หัวหน้าด้อมทุยเนี่ยไปสอนธรรมะนะจ๊ะ
ฉะนั้นในฐานะเด็กนักเรียนทุกคนเนี่ยต้องฝึกมีสติรู้ตัวว่าเรากำลังคิดอะไรอยู่เรากำลังลงมือทำอะไรอยู่แต่เวลาเราโกรธอ่ะเรามักจะเพลินไม่รู้ตัวว่าเรากำลังโกรธอยู่เราก็โกรธไปเลยคิดไปแล้วก็ในใจคิดแต่ว่าอยากจะด่ามันกลับไปให้มันสะใจที่สุด ดังนั้นวิธีการฝึกคือเราต้องฝึกเจริญสติบ่อยๆด้วยการรู้ตัวอยู่ว่าเรากำลังทำอะไรด้วยการอะไรไม่ไปคิด ไม่ไปคิดอะไรไม่ไปคิดในสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยรู้สึกเดือดเนื้อร้อนใจไม่ไปคิดตามอารมณ์ที่มันไหลไปตามอำนาจแห่งความเพลินพอใจ ไม่ต้องคิดมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบันขณะว่าเรากำลังได้ฟังเขาอยู่แล้วเราจะไม่โกรธวิธีการดับความโกรธอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคืออะไรเมตตาต่อเขา สงสารเขาเขาน่าสงสารเนาะเขายังโกรธยังเกลียดยังอาฆาตพยาบาทมาดไร้เราอยู่เลยดังนั้นในฐานะที่เราพอจะเข้าใจภูมิอาจภูมิธรรมอยู่บ้างพอจะมีสติสัมปชัญญะอยู่บ้างพอจะมีโอกาสในการได้ยินได้ฟังว่าต้องให้อภัยแก่คนที่กำลังตกทุกข์ได้ยากเราก็เลยเมตตาสงสารต่อเขาดีกว่าว่าสิ่งที่เขากำลังด่าเราเนี่ยเกิดจากความที่เขาไม่เข้าใจเราสิ่งที่เขากำลังทำให้เราโกรธอยู่เนี่ยเกิดจากการที่เขาเนี่ยไม่เข้าเจตจำนงไม่เข้าใจเจตจำนงหรือเจตนาของเราอย่างแท้จริงดังนั้นเรามีความเมตตาต่อเขาดีกว่าวิธีการดับความโกรธเนี่ยมีอยู่4วิธี 1. มีความเมตตาต่อเขาเมตตาแปลว่าอะไร ปรารถนาดี เราปรารถนาดีกับใครเราด่าเขาลงไหม ด่าไม่ลงนะเพราะเราปรารถนาดีกับเขาสองกรุณาคอยช่วยเหลือเขาแม้เราจะไม่ชอบขี้หน้าเขานะแต่เราจะคอยช่วยเหลือเขาได้เช่นเราไม่ชอบขี้หน้าครูบาอาจารย์เราบางคน อาจารย์เนี่ยมองอยู่เนี่ยอาจจะไม่ชอบขี้หน้าใครบางคนก็ได้แต่เราจะกรุณาด้วยการคอยช่วยเหลือครูอาจารย์คนนั้นอย่างดีเยี่ยมช่วยเหลือเขาแม้เราไม่ชอบเขาทำไมอาจารย์คนนี้ชอบดุเราจังเลยชอบว่าเราจังเลยแล้วเรารู้สึกมีอารมณ์โกรธไม่พอใจหงุดหงิดแต่ถ้าเราพยายามคอยช่วยเหลือเขาอารมณ์โกรธอารมณ์หงุดหงิดนี้จะดับไปเพราะเราจะมีความเมตตากรุณาไงเมตตาคือปรารถนาดีกรุณาคือคอยช่วยเหลือเกื้อกูลเขา มุทิตา คอยให้กำลังใจแก่กันและกันเวลาที่เขาตกยุคทุกข์ได้ยากมีความลำบากในการใช้ชีวิตเกิดเรื่องเดือดเนื้อร้อนใจเราคอยให้กำลังใจแก่เขาแม้เราจะไม่ชอบพอใจเขานะแต่ถ้าเราสามารถให้กำลังใจแก่เขาได้ความโกรธเราจะค่อยๆดับไป ตัวสุดท้ายถ้าเราทำทุกอย่างเต็มที่แล้วเขายังโกรธเรายังทำให้เราไม่พอใจเราวางเฉยไปเลยไม่ต้องไปสนใจเขาว่าเขาจะคิดยังไงกับเราปล่อยไปไม่ใช่เรื่องของเราหน้าที่เรากลับมาแก้ไขที่ตัวเราเองน่าจะดีที่สุดน่าจะเหมาะที่สุดประมาณนี้เนาะ นี่วิธีการดับความโกรธความไม่พอใจมีสติอยู่กับเนื้อกับตัวอยู่กับปัจจุบัน คนไหนกำลังลุ่มหลงต่อความรักอยู่ยกมือหน่อย เสื้อเขียวเหรอ เสื้อเขียวตรงกลางกระหย่อมนั่นเหรอ เด็กม.6 ใช่ไหมอ๋อคุณครูก็เป็นเหรอ อ๋อคุณครูก็ลุ่มหลงในความรักเหมือนกันเหรอ กระโถนตีกระบาลก็ให้นะ ครูยังลุ่มหลงในความรักจะสอนลูกศิษย์ยังไงวะเนี่ยกระดาษระหว่างนี้สามารถส่งขึ้นมาได้เดี๋ยวอาจารย์อ่านคำถามให้ คือการที่เราเนี่ยมีความโลภมีความโกรธมีความหลงเราต้องเข้าใจก่อนว่าไอ้โลภโกรธหลงเนี่ยมีความหมายว่าอะไร ความโลภเนี่ยคือโลภอยากได้ อยากได้อยู่ตลอดเวลาไม่รู้จักคำว่าพอต่อการอยากได้ อยากได้แฟนอยากได้เพื่อนของแฟนอยากได้แฟนของเพื่อนอยากได้เพื่อนของเพื่อนอยากได้เพื่อนของแฟนมันอยากหมดเลยเนี่ยเรียกว่าความโลภโลภอยากได้ รวมทั้งการโลภเพ่งเล็งอยากได้ของคนอื่นอยู่ตลอดเวลาอยากได้เนี่ยมันยังไม่ค่อยผิดนะแต่อยากได้ของคนอื่นนี่หนักหนาสาหัสเลยนะเพราะมันอยากได้เกินกว่าพอดีอยากเอาของของเขามาเป็นของเรานี่หนักมาก นี่คือความโลภความโกรธเนี่ยคือความไม่พอใจไม่พอใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเพราะสิ่งใดสิ่งหนึ่งนั้นไม่เป็นไปตามความพอใจของเราจึงเกิดความโกรธขึ้น ตัวต่อมาคือความหลง ความหลงที่เขาถามอาจารย์เนี่ยเรียกว่าความลุ่มหลง หลงในสิ่งใดสิ่งหนึ่งพอใจสยบมัวเมาในสิ่งใดสิ่งหนึ่งใครจะมาแตะต้องในสิ่งนี้ไม่ได้ เช่นหลงในตัวผู้หญิงคนหนึ่งหลงในตัวผู้ชายคนหนึ่งหลงแบบโงหัวไม่ขึ้นลักหัวปักหัวปั๊มใครจะเตือนยังไงใครจะพูดยังไงฟังไหม ไม่ฟังนี่เรียกว่าความลุ่มหลงสยบมัวเมาในสิ่งนั้น ทีนี้วิธีการที่เราจะเดินออกจากความลุ่มหลงตัวเนี้ยเพื่อเดินออกจากการวนลูปไปวนลูปมาเนี่ยจะเดินออกจากมันยังไงวิธีการเดินออกคือเราต้องกลับมาตั้งสติแล้วยอมรับตามความเป็นจริงว่าเฮ้ยเรากำลังมีความหลงอยู่นะ พระพุทธเจ้าบอกว่าไอ้ตัวความหลงเนี่ยมีโทษมากแล้วจางคลายช้ามากราคะโทสะโมหะตัวโมหะนี่หนาแน่นและหนักที่สุดมาคุยกับอาจารย์ ช่วยกันนะสองคน ข้อแรกละเว้นจากอะไร ช่วยกันถือไม้สองคนเลย ละเว้นจาก การฆ่าสัตว์ ข้อสองละเว้นจากอะไร ลักทรัพย์ข้อสามละเว้นจากอะไร โอเคข้อสี่ ฮะ พูดโกหกพูดเท็จใช่ไหมห้ามข้อห้าละเว้นจากอะไร ดื่มสุราทีนี้อาจารย์ไล่ทีละข้อ ละเว้นจากการฆ่าสัตว์ทุกคนตั้งใจฟังนะละเว้นจากการฆ่าสัตว์ การฆ่าสัตว์เนี่ยมีนัยยะความหมายว่ายังไงบ้าง ถ้าเอาง่ายๆอาจารย์พูดจั่วไว้ให้ว่าทุกอย่างต้องอาศัยองค์ประกอบที่เรียกว่าเจตนาเจตนาเนี่ยเป็นตัวชี้บ่งถึงความก่อขึ้นแห่งกรรมเจตนานะ อาจารย์ยกตัวอย่างสมมุติในกรณีของการฆ่าสัตว์ถ้าเรามียุงบินมากัดเราแล้วเราตียุงบาปหรือไม่บาป บาปใช่ไหม ใครว่าไม่บาปยกมือขึ้น มีคนว่าไม่บาปเพราะยุงบินมากัดเราแล้วเราตีมันไม่บาปถูกต้องไหม เรามีเจตนาในการฆ่ายุงไหม เอาเฉพาะคนที่บอกว่าไม่บาป ใครว่าไม่บาปยกส่งตัวแทนมาคนหนึ่ง เพิ่มอีกหนึ่ง ไหนใครว่าไม่บาปยกมือขึ้นเมื่อกี้นี้ ส่งตัวแทนมาใครจะมาอันนี้ก็ได้กรรมการเลยก็ได้ ลุกขึ้นยืน เราจะมา discuss กันว่าทำไมถึงไม่บาป สามคนแล้วนะช่วยกัน ให้ใหม่ทำไมเราถึงคิดว่าไม่บาป
เพราะว่ายุงมันมากัดเราก่อนครับ
อ๋อยุงมากัดเราก่อนก็เลยคิดว่ามันไม่บาป
เพราะว่าทำมาทำกลับไม่ผิดครับ
อ๋อทำมาทำกลับไม่ผิด แสดงว่าถ้ามีคนตีเราเราตีเขากลับก็ไม่ผิดถูกต้องไหม
ใช่
ถ้ามีคนทำร้ายเราเราทำร้ายกลับก็ไม่ผิดถูกต้องไหม
ครับ
แสดงว่าการทำแบบนั้นไม่ต้องติดคุกถูกต้องป่ะ ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่เหรอ แน่ใจเหรอว่าไม่ติดคุก